สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มารีวิวที่พักนะครับคุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็ ปึ๊บเปิดไฟนะครับ นี่ครับนี่คือเป็นหนึ่งรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัด บึงกาฬนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันก็มีตู้เย็นให้แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันนะครับ ปึ๊บ นี่ครับห้องน้ำ นี่คือเป็นหนึ่งรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับใน คืนละประมาณ คืนละ 490 บาทนะครับ เป็นที่พักของ เมืองบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนนใหญ่นะครับ ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ ท่านใดมาที่บึงกาฬก็ มาพักได้นะครับ ที่นี่คือเป็นหนึ่งรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ